ดาวอาทิตย์เพิ่งย้ายราศีเมื่อวันที่ 17 กันยายนนี้ ซึ่งดาวอาทิตย์นั้นส่งผลนะต่อหน้าที่การงานของทุกคนโดยตรงเลย เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละราศีเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายแล้วจะส่งผลอย่างไรกับดวงชะตา กับงาน กับเงิน และกับความมั่นคงของชีวิตบ้าง ไล่กันจากราศีมังกรเนี่ยนะราศีแรกของปีเลย มังกรเนี่ยนะเท่าที่ดูนะ เดิมเลยเนี่ยมังกรเนี่ย เขาก็ค่อนข้างที่จะ มีความลุ้นอยู่แล้ว <laughs> ว่าชีวิตของเขาเนี่ย ช่วงที่ตั้งแต่ ประมาณวันที่ 10 กันยาซึ่งราหูย้ายมาแล้ว เวลาจะทำอะไรเกี่ยวเนื่องกับกิจการการงานมันจะเจอความ เขาเรียกว่า เร้าใจ มีลุ้นตลอดเลยว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรที่แปลกๆเข้ามาในกิจการบ้างก็จะเจอลองอยู่เลยเจอแบบอยู่แล้วนะว่าเอ๊ะเวลาทำอะไรแบบ มันมีความไม่แน่นอนทีนี้พอดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ มันเป็นจะมีผลยังไงบ้างมาดูกันสิ ดาวอาทิตย์ย้ายนะ ค่อนข้างที่จะส่งผลดี ชาวราศีมังกร ดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ เรื่องของอะไรอะความ ทะเยอทะยาน การกล้าคิด กล้าพูดกล้าทำกล้าลงทุน อ๋อ มันดูเหมือนกับว่ามันมีสองเด้งเกิดขึ้นในราศีมังกร ตอนนี้เลยนะ กล้าลงทุน กล้าที่จะทำอะไรที่แบบว่าอาจจะดู เสี่ยงอ๋อเคยมีคำพูดของคนที่บอกว่า คนที่ ไม่ได้กล้าที่จะเสี่ยงเลยนะ ชีวิตก็อาจจะสงบสุขดีนะ แต่อาจจะต้องยอมไปทำงานให้กับคนที่เขากล้าเสี่ยง พอเราเข้าใจคำนี้ไหมหมายถึงว่า ราศีมังกรเขากล้าเสี่ยงใช่ไหมเขาก็สามารถที่จะมีโอกาสสำเร็จแบบท่วมท้นได้ แล้วก็มีโอกาสที่จะก้าวกระโดด จากคนธรรมดาเป็นคนที่รวยขึ้นมาได้นะราศีมังกรอาทิตย์ย้ายรอบนี้นะ ส่งผลนะให้กล้าเสี่ยงกล้าลงทุนและที่สำคัญคือมีโชครออยู่ด้วยต่อมาราศีกุม ไหนดูกุมสิ โอ้ราศีกุมตอนนี้เนี่ย ดาวแห่งความศักดิ์สิทธิ์ กุมลัคนาอยู่พอดีความหมายก็คือทำอะไรเนี่ย ที่เขาเรียกคนดีผีคุ้มอย่างนี้นี่แหละ อย่างนี้เลย ราศีกุมนะ เป็นราศีที่ ต้องบอกว่า ทำอะไรอ่ะ ต้องอาศัยความแบบฟลุกๆแล้วมันไปสอดคล้องกับจังหวะของดาวเกตซึ่งส่งผลดีกับตัวขอ เจ้าที่เจ้าบ้าน หรือถ้าสมมติคนไม่ได้มีการขอเจ้าที่เจ้าบ้านอะไรกันแล้วแต่นะ แต่ลองทำอะไรที่แบบไม่เคยทำมาก่อนน่ะทำแบบแปลกๆพวกเราสังเกตอย่างนึงไหมตั้งแต่10 กันยายนที่ผ่านมา ราหูซึ่งเป็นดาวที่ มีผลเยอะกับดวงอะย้ายทีนี้พอดาวดวงอื่นย้ายตามมาอย่างวันอาทิตย์ดาวอาทิตย์เพิ่งย้ายเมื่อ17 กันยายนตามมาเนี่ย มันก็ส่งผลต่อหลายๆราศีให้ทำอะไรแบบแปลกแตกต่างไปจากเดิมค่อนข้างเยอะราศีกุมก็เช่นเดียวกัน ทำอะไรที่แบบ เขาเรียกไงนะ ทำแบบไม่ต้องคาดหวังทำแบบถ้าชอบอย่างหนึ่งลองทำอีกแบบหนึ่ง คือไม่ได้ทำแบบว่า เพี้ยนไปนะ แต่ลองทำวิธีใหม่ลองทำในสิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้มันอาจจะเป็นไปได้เป็นราศีที่ก่อให้เกิดปาฏิหาริย์ได้ง่ายมากราศีกุมนะฉะนั้นจะเสี่ยงโชคขอเจ้าที่ดีจะลงทุนหรือจะทำงานจะทำอะไรมันก็มีลักษณะของการทำอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมแล้วมันดีขึ้นกว่าเดิม นะเดี๋ยวใครที่มีโอกาสได้เจาะลึกดวงส่วนตัวเดี๋ยวค่อยมาถาม รายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะแต่อันนี้อาจารย์ดูเป็นประจำราศีก่อนว่าถ้าสมมติเราอยู่ประมาณราศีนี้เนี่ย เราอ่ะ จะมีวิธีการที่มันแบบวางแผนได้เป็นแบบนี้แล้วมันค่อนข้างดีทีนี้ต่อมาราศีมีน ราศีมีนเป็นยังไงบ้าง มีนเนี่ยนะถือว่าได้รับอิทธิพลต่อดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้โดยตรง เรื่องของตำแหน่งหน้าที่เกียรติศักดิ์ศรีการเติบโตของกิจการ จะดังขึ้นมาใครที่ต้องทำงานนะราศีมีนนะใครที่ต้องทำงานแล้วอาศัยชื่อเสียงอาศัยเครดิตนะ จะเป็นช่วง1เดือนประมาณกลางเดือนกันยายน63ถึงการเดือนตุลาคมเนี่ยจะเป็นช่วงที่เครดิตดีชื่อเสียงดีดังทำอะไรก็เกิดทำอะไรก็รวยถ้าเป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของยี่ห้อสินค้าทำกิจการโอ้ยขึ้นป้ายร้านเนี่ยรู้สึกว่าคนเป็นที่จับจ้องจับตากันไปนะ <laughs> ดังนั้นราศีมีนนี่ถือว่าโอกาสดีและได้รับผลนะต่อการที่ตัวเองมีชื่อเสียงมี connection หรือได้รายได้มาจากทางคนรักด้วย หุ้นส่วนของเราคนรักของเราที่สนิทชิดเชื้อเหมือนกับเป็นคนในบ้านในครอบครัวเลยถ้าหากว่าเขาอะรีบได้ดีเราพลอยรีบได้ดีหรือได้หน้าได้ชื่อเสียงไปกับเขาด้วยดังนั้นจะอาศัยจังหวะหรือโอกาสนี้ในการที่จะทำอะไรให้มันดูแล้วเป็นการ สร้างชื่อสร้างเครดิตให้กับตัวเราก็ทำได้จะกู้เงินหรือว่าจะลงทุนทำอะไรก็มีความน่าเชื่อถือมากไปหมดเดี๋ยวอย่างที่บอกนะ บางคนเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วลัคนาราศีหรือว่าราศีที่แท้จริงของเราคืออะไรเนี่ยจะต้องมาสอบถามทีละคนหลังไมค์นะ ต่อมาราศีเมษ ราศีเมษอยู่หรือเปล่าราศีเมษช่วงนี้นะ มันเหมือนกับว่าอารมณ์ร้อนที่ราศีเมษอารมณ์ร้อนอยู่แล้วแต่ช่วงนี้เนี่ยลักษณะคือดวงเราอ่ะมันจะได้ เจอกับคนที่ มีตำแหน่งหน้าที่แล้วก็ บางทีเขาอยากได้อย่างหนึ่งเราก็ ทำให้เขาไม่ได้ เราก็อาจจะรู้สึกขัดใจเราเราก็อาจจะรู้สึกขัดใจเขา ช่วงนี้อารมณ์ร้อนเนื่องจากคนขัดแย้ง เราก็เท่าที่ดูนะ เราอะระวังอย่างเดียวราศีเมษระวังไปกระทบกับ สิ่งที่มันเป็นสินทรัพย์ เป็นลาภเป็นเงินเป็นทองของเราเพราะอย่าลืมว่าราศีเมษในตอนนี้เนี่ยดาวราหูว่า ขึ้นชื่อว่าราหูค้นทรัพย์พร้อมที่จะดูดเงินจากกระเป๋าเราไปถ้าหากมีอะไรผิดพลาดขึ้นมานะแล้วถ้าเกิดว่าไปเป็นคดีความนะโดยเฉพาะในช่วงเดือนนี้ก็ค่อนข้างเสียเปรียบแต่ไม่เป็นไรใครเจอวิกฤตเจอเหตุการณ์อะไรบอกอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์มีวิธีแก้ให้ได้ต่อมาราศีพฤษภ ซึ่งเป็นราศีที่ราหูกุมลัคนาที่ผ่านมาถ้าเราจำได้แต่นี้พอดาวอาทิตย์ย้ายจะมีผลอย่างไรมาดูกันสิ ดาวอาทิตย์ย้ายในรอบนี้จะมีผลอย่างไรหนอ ดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้นะ คนที่เกิดใน ราศี พฤษภ มันก็จะมีอิทธิพล ก็คือเรื่องของ ความ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมา แต่ยอมเหนื่อยนะ คือถ้าสมมติว่าตั้งร้านตั้งกิจการย้าย บ้านย้ายที่ทำงานโดยเฉพาะย้ายงานย้ายที่ทำงานหรือเปลี่ยนลักษณะธุรกิจนะช่วงนี้เหมือนต้องทุ่มเท ต้องให้เวลาต้องยอมที่จะเหนื่อยกับสิ่งที่เป็นผลงานใหม่กิจการใหม่หน้าที่ใหม่บางคนบอกไม่ได้ทำกิจการตัวเองหรอกมีโอกาสได้ย้ายแผนก หรือไปรับหน้าที่ใหม่ตำแหน่งใหม่ ใครที่ทำธุรกิจยิ่งแล้วอย่าเลยมีสินค้าใหม่ขึ้นมาแล้วก็แบบ ต้องใช้ความพยายามในการที่จะสร้างความจดจำคือทำให้มันเกิดทำนองนี้ <laughs> ราศีพฤษภก็อาจจะเหนื่อยๆหน่อยนะแต่เหนื่อยแล้วคุ้มจงทำไปเถิดต่อมาราศีเมถุน ราศีเมถุนนี่เรื่องของ กรรมสิทธิ์เนี่ยมานะ สมมตินะใครเกิดราศีเมถุนช่วงนี้นะ ถ้าหากรอที่จะมีชื่อในกรรมสิทธิ์ที่ดิน มีชื่อในกิจการเช่าที่ คือเวลาเช่าที่เขาก็ต้องมีการเซ็นใช่ไหม สัญญาเช่าใช่ไหม รับโอนอ่ะรับโอนเป็นบัญชีของตัวเองหรือไม่รับโอนมรดกอะไรก็แล้วแต่ เนี่ยได้ละ จังหวะนะราศีเมถุนนะ จังหวะนี้แหละ เพราะ ส่วนหนึ่งราหูย้ายออกไปเนี่ยไอ้เรื่องความไม่แน่นอนก็ออกไปความแน่นอนก็เข้ามาพออาทิตย์ย้ายความแน่นอนยิ่งเข้ามาชัดใหญ่ดังนั้นอะไรที่รออยากได้เป็นกรรมสิทธิ์จะได้เร็วๆนี้ต่อมาราศีกรกฎ กรกฎนี่ดีอย่างหนึ่งนะ ช่วงนี้เงินดีเงินเก็บเงินที่จะเข้ามาแบบ เงินที่ไปลงทุนเอาไว้เงินที่ เราจะต้องได้รับจากการไปลงทุนออกดอกออกผลทวงถาม บางคนบอกโหไปเปียร์แชร์ ไปทวงลูกหนี้ไปรอดอกเบี้ยรอเงินปันผลรอกำไรจากหุ้นพวกนี้ราศีกรกฎได้หมดเลยนะช่วงนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าไปลงทุนกับเพื่อนนะดูจากดวงแล้วเนี่ย สิ่งที่ไปลงทุนกับเพื่อนๆเอาไว้ กับหุ้นส่วนเอาไว้เนี่ยมันถึงเวลาที่เราจะต้องรับ ผลประโยชน์จากสิ่งนั้นแล้วนะอาจารย์ก็มองว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีนะ ของราศีกรกฎนะที่ จะรับเงินแล้วก็อ๋อจะเอาเงินไปลงทุนต่อหรือว่า จะเอาไป เขาเรียกนะ เก็บบางส่วนก็ได้เช่นเดียวกัน ต่อมาราศีสิงห์ ราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีที่ได้เงินจากชื่อเสียงโดยตรงใครที่ทำ อาชีพหน้าที่ตำแหน่งการงานที่เกี่ยวเนื่องกับการ มีชื่อเสียงเกี่ยวเนื่องกับ การมีตำแหน่งแล้วก็จะได้เงินได้ทองรุ่งนะ นี่แหละเป็นลักษณะของจังหวะเวลาที่จะสำเร็จละ ดังนั้นคนเกิดราศีสิงห์ปกติเป็นคน ดังในสังคมอยู่แล้วนะ คนเกิดราศีสิงห์นี่ปกติเป็นคนที่มีวาสนาพวกเรามีวาสนาเกี่ยวกับ การที่จะได้อะไรอ่ะ ได้ ชื่อเสียงได้การยอมรับเป็นผู้นำคนอยู่แล้ว ในจังหวะดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้คนเกิดราศีสิงห์ได้เต็มที่เลย ชื่อเสียงใช่ไหมเขามีเครดิตใช่ไหม จะ ทำธุรกิจ ไปปรากฏตัว ในแวดวงต่างๆ ก็นับว่ามีความโดดเด่นแล้วเอาความโดดเด่นนั้นไปสร้างให้เกิดประโยชน์ทำเป็นธุรกิจบางคนบอก ช่วงนี้จะไป สู่ของมั่นหมายโอ้โหก็ยิ่งได้รับความน่าเชื่อถือใหญ่เลยงั้นคนเกิดราศีสิงห์นะเครดิตดีจงใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อมาราศีกันย์ราศีกันย์เนี่ยดาวอาทิตย์ทับลัคนาโดยตรงดังนั้นจะเป็นคนที่มีความยิ่งใหญ่มีความมั่นใจมีความกล้าหาญมีความเป็นผู้นำเพิ่มขึ้นมาหลายๆคนเลยที่เกิดราศีกันย์ช่วงที่ผ่านมาไม่มั่นใจช่วงนี้รู้สึกว่าความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมตัดสินใจทำอะไรแล้วเด็ดขาดของเกิดราศีกันย์นี่ มันเป็นจังหวะหรือเวลาที่เรามีทางเลือกที่เราจะต้องเลือกทางใดทางหนึ่งแต่ทีนี้เนี่ยที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่พอดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ตั้งแต่17กันยายนที่ผ่านมาไปถึงเดือนนึงเลยนะจะเป็นช่วงที่เรามีความมั่นใจเต็มเปี่ยมตอกย้ำซ้ำเติมเข้าไปแล้วจะมีเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามาเป็นองค์ประกอบเป็นปัจจัยให้เราทำแล้วสำเร็จได้ง่ายดังนั้นคนเกิดราศีกันย์คิดลงมือทำอะไรที่จะปรับเปลี่ยนอะไรนะทำได้เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องบ้านนะบางคนเกิดราศีกันย์ช่วงนี้ ไปคุยไปเจรจาอะไรเขาก็ตกลงตกปากรับคำเราหมดเลยก็ดาวอาทิตย์มาทับลัคนาแล้วอ่ะส่วนหนึ่งเป็นความน่าเชื่อถือแต่ส่วนหนึ่งมันก็ทำให้เราใจร้อนนะหมายถึงว่าอยากได้แล้วก็อยากได้เร็วๆทำนองนี้อยากได้เร็วๆนั้นเราก็ มีโอกาสได้เร็วซะด้วยนะงั้นก็สามารถที่จะดำเนินการลุยได้เต็มที่ใครจะเจรจาค้าขายอะไรก็ นะ ถือว่าสบโอกาส เขาเรียกว่าฟ้าเปิดใช่ไหมทำได้เลยต่อมาราศีตุล ราศีตุลนี่ ช่วงนี้ เป็นราศีที่ต้องระมัดระวังเรื่องชื่อเสียงมีโอกาสที่จะเสียชื่อเสียงมีโอกาสที่จะเสียเครดิตได้บางทีมันมาจาก การทำอะไรที่เป็นตัวเลขแล้วมันผิดอ่ะเอกสารมันผิด ไม่ได้ตั้งใจอ่ะบางที ก็มีเรื่องของ ถูกริดรอนสิทธิ์เช่นมีที่ดินอยู่คนเข้ามาครอบครองปรปักษ์อ่ะเคยได้ยินป่ะคนเข้ามาอยู่แล้วเขาจะแย่งสิทธิ์เอาไปเป็นที่ของเขาอะไรล่ะคนเขามีโอกาสที่จะมาละเมิดมาโกงเราได้ทั้งรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างของคนเกิดราศีตุลต้องระวัง แล้วสุดท้ายอ่ะ บางทีคนอื่นเขาไปทำในสิ่งที่เราไม่ได้ทำแต่ว่าเป็นความรับผิดชอบของเราเช่นไป ค้ำประกันคนอื่นไว้ไปออกรับคนอื่นบางคนไปแนะนำคนอื่นให้คนอื่นเขาเหมือนกับว่าอ้างอิงตัวเองแล้วคนอื่นก็ไปทำเสียหายตัวเองก็พลอยเสียชื่อไปด้วยทำนองนี้ราศีตุลต้องระมัดระวังไปตรวจสอบให้ดีว่าอะไรที่มันจะโยงมาถึงตัวเราเนี่ยต้องปิดทางต้องเหมือนกับว่าพยายามหลีกห่างหรือป้องกันเอาไว้ล่วงหน้าต่อมาราศีพิจิก พิจิกชื่อเสียงมันจะมาพร้อมกับเงินทองคนที่เกิดพิจิกช่วงนี้นะจะได้ลาภจากชื่อเสียงเช่นเอาจู่ๆตัวเองก็ มีเครดิตหรือมีชื่อเสียงดังข้ามคืนแล้วความดังนั้นเอามาทำเป็นธุรกิจหรือสามารถที่จะมีเงินมีทองจากความดังนั้นได้เน้นๆเลยนะคนเกิดราศีพิจิกนี่ ส่วนหนึ่งอะราหูที่เล็งลัคนามันทำให้ อะไรที่เข้ามาแบบไม่คาดฝันนะโดยเฉพาะสิ่งที่มันจะเป็นคู่อย่างหนึ่งละ เป็นธุรกิจเป็นหุ้นส่วนจู่ๆมีคนอยากจองหุ้นด้วยจู่ๆก็มีอะไรที่ปังขึ้นมาแล้วมันมีความรู้สึกว่า มันน่าที่จะเข้าไปคบค้าสมาคมเข้าไปหาถ้าพูดตามตรงคือคนที่หวังผลประโยชน์ก็เข้ามาแต่คนน่ะที่หวังผลประโยชน์นั้นเขาก็นำผลประโยชน์มาให้ถ้าเป็นภาษาโบราณเขาเรียกเกี้ยเสียกันไปหมายถึงว่าได้ประโยชน์กันทุกๆฝ่ายก็ดีนะราศีพิจิกดังนั้นใช้ชื่อเสียงใช้โอกาสใช้ connection ของตัวเองช่วงนี้ให้เต็มที่แล้วมีโอกาสรวยต่อมาราศีธนูเป็นราศีสุดท้ายในรอบปีใช่ไหมราศีธนูเนี่ยนะ ธนูเนี่ย มันจะเด่นเรื่องของงานเวลาที่ ธนูจะทำอะไรช่วงนี้ มันอาจจะต้องเจอกับความ ลำบากยากหนักเหนื่อยเพราะว่าคิดเล็กไม่เป็นธนูต้องทำใหญ่ๆแล้วก็ มันก็จะเจอเรื่องอะไรล่ะ ที่มัน จะทำให้เกิดความเหนื่อยเวลาที่ลงไปทำจริงๆ เช่นเดิมน่ะคิดว่าจะทำเล็กๆกิจการเล็กๆลงทุนเล็กๆทำกันคนต้องคนทำไปทำมาเอ๊ะทำไมมันเริ่ม ใหญ่ขึ้นมันเริ่มลงทุนมากขึ้นต้องโหมหาเงินมากขึ้นแต่ก็จงทำเพื่อความยิ่งใหญ่ของเรานะเพราะฉะนั้นพอดาวอาทิตย์ย้ายอย่างที่อาจารย์บอกมันจะส่งผลใช่ไหมต่อเรื่องของ ดวงโดยรวมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องชื่อเสียงเรื่องกิจการเรื่องความมีเครดิตแล้วก็เรื่องของความมั่นใจความยิ่งใหญ่ดังนั้นใครจะยิ่งใหญ่มากน้อยแค่ไหนใครจะดวงจะเป็นอย่างไรนะมาตรวจสอบกันได้ทุกครั้งที่ดาวสำคัญสำคัญย้ายส่วนใครที่อยากจะตรวจดวงชะตาเป็นการส่วนตัวเลยอยากจะดูว่าชื่อสกุลตัวเองถูกต้องตามหลักไหมเลขที่ตัวเองใช้เลขบ้านเลขเบอร์โทรศัพท์เลขทะเบียนรถดีหรือไม่แล้วจะแก้จะป้องกันอย่างไรเนี่ยตรวจสอบทีละคนนะดูดวงเป็นการส่วนตัวตอนนี้ใครอยากตรวจดวงส่วนตัวก็จองคิวเข้ามาได้นะรับรองว่าทุกคนมีโอกาสแน่นอนแล้วเราจะได้พบกันในการตรวจดวงชะตาละเอียดส่วนตัวกับอาจารย์โอมมหามนตราขอให้ทุกคนนะโชคดีได้ปลดหนี้สินมีเงินมีทองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีสวัสดี